ขับเร็วเด้อ
ถนนนี้ค่าจอง
จักรยานข้างหน้า
ไอ้วะ ตกตก
เมาเอ้ย มอไซค์
ตกตก
โอ้ย
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ย
เมื่อกี้หนาเวอร์เลย โอ้ย
มึงยีไปใกล้มันอยู่เนาะ
เมาเด้อโอ้ยโอ้ยโอ้ยม่วงบ่
บังกูเบิดเลย
ดูดิขับโอ้โห เอาดูไปจีเอา
ที่ไปจี้มันที่อย่างมันแทงเมา
รู้อยู่เมาโอ้ย
ก็เบิ่งสถานการณ์ได้บ่วะ
ดูไปจีกลัวเดี๋ยวจะชนเดี๋ยวชนชนแน่ชนแน่
Oh no!